ท่าไม่ดีแล้ว
เดวิด มาวิน ได้ยินไหม ฉันเจอทางออกแล้ว มันเขียนไว้ในนี้ ส่งกำลังเสริมมาด่วน ทางเดินตะวันออก
ฉันต้องไปช่วยเขา
ครับจะไปช่วยเขา ฉันฉันฉันต้องไปช่วยเขานะฮะ จะเป็นยังไงถ้าลีออนนะครับได้ฟิวส์ตั้งแต่ครั้งแรก ข้ามเลยครับ
นายทำได้ พระเจ้า
เปิดประตู เราเข้า เปิดประตู เปิดประตูแวนนี่สักที
เดี๋ยวผมช่วยคุณเอง
ตรงนี้ไม่ดูนะครับ ฉากสุดสยองแบบนี้ไม่ดูนะครับ โอเค นี่ครับ ปกติแล้วตรงนี้ลีออนจะยังเข้าไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นยังไงครับ ถ้าเราเข้าเลยในฉากนี้ ตรงนี้ไม่มีซอมบี้นะ เพราะว่าปกติแล้วลีออนจะยังเข้าไม่ได้นะครับ ซอมบี้ยังไม่ spawn นะครับ ผมกด interact ตรงนี้ก็ไม่ได้ ออกไม่ได้นะครับ ต้องเดินอ้อมไปแต่ลีออนได้ฟิวแล้วนะครับ ลีออนคนที่ได้ฟิวนะครับ
พระเจ้าพวกมันอยู่กันเต็มไปหมด
แต่เรามี minigun ยังไงล่ะลีออน มาฉากนี้ลีออนต้องมุดไปนะครับ แต่ผมไม่ครับ ผมใส่ฟิวครับ <laughs> มา ตรงนี้จะมี trigger point นะครับ ถ้ากดแล้วจะเข้า cutscene ส่วนผมจะไม่กดครับ ลองดูว่าถ้าผมไม่กด <laughs> ผมจะเจอ มาวินนะครับ นี่ ถ้านะครับผมได้ฟิวส์ตั้งแต่เริ่มแรกถ้าลีออนได้ฟิวส์นะครับแล้วก็กดเข้ามาเราเจอ glitch นะครับ glitch ก็คือเขาเรียกนะบั๊กของเกมหรือว่าสิ่งที่เกมเป็นเขาเรียกนอกเหนือสคริปต์เกมนะครับ ก็จะเจอประมาณนี้ ปกติแล้วเนี่ยเราต้องมุดมาแล้วมาวินเนี่ยจะต้องมาช่วยเรา แล้วมาวินก็จะไปนั่งที่นะครับตอนนี้คือโมเดลเนี่ยรอไว้นะครับรอรอที่จะไปช่วยเรา ไม่ต้องช่วยครับมาวิน นะไม่ต้องช่วยนะครับรอบนี้ ไม่ต้องช่วยนะฮะ แล้วถ้าเราไม่เจอมาวินเราก็ยังไม่ได้มีดนะครับเราก็จะไม่ไม่ได้มีดเราก็จะไม่มีอะไรอ่า มา เรียบร้อยครับ <laughs> เราได้ skip เกมเรียบร้อย <laughs> ผมไม่ผมไม่คุยกับคุณหรอก มาวิน ครับ ผมไม่คุยกับมาวินนะครับรอบนี้ ปล่อยมาวินไปครับส่วนผมจะวิ่งตามหาความฝันนะ ลีออนจะต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคุกคลานเท่าไหร่ ไม่ดูครับตรงนี้ไม่ดู ตรงนี้ไม่มีซอมบี้เลยนะครับปกติจะมีซอมบี้นะครับ เรา skip มาไง เรา skip cutscene ตรงนั้นมาซอมบี้ยังไม่ spawn ไม่มีครับเงียบกริบ อ่าแล้วเราก็สามารถไปตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราไปนะครับ นี่ เก็บอุ้ยเก็บแผ่นนี้ได้ จะเป็นยังไงนะครับตามที่ผมบอก ตรงนี้เราจะกระโดดข้ามไม่ได้เพราะว่า cutscene เราไม่เราไม่ได้เข้า cutscene ตรง มาวินช่วยเรานะ เดี๋ยวเราจะมีครีมนะครับเอาไว้ตัดลวด เราจะเข้ามาตรงนี้ได้เลย flashlight โอเค ไป ปกติจะมีไอ้ซอมบี้หัวโขกตรงนี้นะครับแต่ตอนนี้ไม่มี โอเค ซอมบี้ไม่ respawn เลยตรงนี้ก็เข้าไม่ได้ เฮ้ยแถมมันมีไอ้นี่ครบแล้วด้วย เหมือนกับว่า ฉากพวกนี้นะครับเขาได้ใส่ เป็นแอนิเมชันรอเราแล้วนะครับแต่ว่า เราได้ทำให้มันเกิด glitch ขึ้น โดยที่ เราข้าม cutscene มา ฉากพวกนี้โหลดรอเรานะครับแต่มันยังไม่สมบูรณ์นะเพราะเราต้องทำตามสคริปต์ของเขาซอมบี้ที่นั่งตรงนี้ก็ไม่อยู่ แต่เรายังเก็บของได้บางอย่างนะครับเรายังแตะต้องมาได้บ้างนะครับผมเล่นปืนนะครับ โอเค เล่นได้ปกตินะ ซอมบี้นั่งตรงนี้ก็ไม่อยู่นะครับ ล็อกเกอร์ตรงนี้ก็เอาไม่ได้ไอ้ลูกเซฟนะครับ แต่ไฟล์อะไรพวกนี้เอาได้ปกติ แล้วก็ไฟล์เก็บปกติได้นะครับ ของเก็บได้นะครับ แต่ว่าไม่สามารถนะครับ ที่จะเข้าเข้าแอนิเมชันหรือปลดล็อกล็อกเกอร์อะไรได้เลย โอเคลองต่อไปสิไปหน่อยครับ โอเคครับตรงนี้เก็บได้นะครับเฮ้ย เราเจอสูตรโกงครับ ปกติแล้วมันจะมีซอมบี้มาเคาะหน้าต่างนะครับ แต่รอบนี้ครับผมเคาะไปครับผมขอปิดไปล่วงหน้าเลย <laughs> ห้องเซฟก็เข้าได้ปกติปะไหน ได้ปกติครับผม โอ้โห นี่มันอะไรกัน นี่ครับล้างฟิล์มไม่ได้ครับ เก็บของได้ล้างฟิล์มไม่ได้ แต่พวก object ที่มันเป็นอะไรพวกนี้ได้ครับ พวกของ พวก object ทั่วไปนะครับ เฮ้ย ตู้นี้เปิดได้เฉยวะ เออว่ะ ก็มีบางอย่างที่ยังเปิดได้นะ ซอมบี้ที่นั่งตรงนี้ก็ไม่อยู่ปะไม่อยู่ ไม่มีซอมบี้เลยนะครับ เป็นการรัดเกมที่ตึงมาก เป็นการรัดเรื่องเกมที่ค่อนข้างจะ <laughs> โหดร้ายและทารุณนะครับเอ้ย ล็อกตรงนี้เข้าได้นะครับ โอเค ดี ซี เอ็ม โอ้โหสุดแรงน้ำครับ โอเค ได้กุญแจครับ ก็คือเหมือนคอนเทนต์ต่างๆ เราสามารถรันไปได้เลยนะในบางจุด แต่ก็จะมีบางอย่างที่เราไม่สามารถเล่นได้ ผมไม่คุยกับมาวินครับ ไม่คุย เนี่ยมีเสียงซาวมีเสียงอะไรลั่นป๊อกป๊อกป๊อกนะถ้าเราไป play trigger ครับเรื่องนะครับไปเล่นคัตซีโหมด cutscene นะไปเล่น cutscene ตรงนั้นนะครับ ทุกอย่างก็จะ run ปกติ อันนี้ผมเดานะ ตอนนี้ก็คือเราทำให้มันเกิด glitch อย่างที่บอก เราทำอะไรกับมาวินได้บ้าง เราไปเล่นอันนี้ได้ปะไอหัวเสือเนี่ย เรามีไฟล์แล้วนี่ เอาเราเล่นได้เว้ย เราสามารถไปเกาะ <laughs> ไป ไปจากที่นี่ได้เลยนะครับ สิงโต ไอ้นี่ใบไม้แล้วก็นกครับ โอเค เรียบร้อยครับ เราไปได้เลยนะ อันนี้จะเรียกว่าเป็นข้อดีได้ไหมเราไม่ต้องไปฝ่าฝูงซอมบี้นะ เพราะตอนนี้ซอมบี้ไม่ spawn เลย ชิลครับ ชิล ซอมบี้ในนี้ spawn ไหม ไม่ spawn ครับ แต่ object เก็บได้ครับ โอ้ my god นี่มันโคตรโกงเลย ตรงนี้มีดก็มีให้เก็บครับ แต่เอามาไหมเอามาไม่ต้องเอานะครับ มีเล่มเดียวพอนะ เดี๋ยวของเต็มนะ อันนี้ก็ไม่ต้องนะ โอเค มีแบบให้เก็บครับผม ตรงนี้เป็นห้องไปทางหน่วยสตาร์นะ ห้องนี้ห้องห้องหน่วยสตาร์นี่เข้าไม่ได้ โอเค เอ่อ ม้านะครับ ปลา อะไรอะ แล้วก็น้ำเต้า อุ้ย ตรงนี้กดไม่ได้ครับ บังคับนะครับ ไม่ให้กดนะ เอ้า ผมไม่ต้องใช้ ผมไม่ต้องใช้ตัวนี้แฮะ วาล์วจับไม่ต้องใช้นะ อุ้ย มีตัว มีตัว
พระเจ้านั่นอะไร
ไม่รู้ครับ มันคืออะไรก็ไม่รู้ อ่าน แบต ซี โฟร์ นะครับ ผมไม่ต้องการเลยเลย ผมบายนะ ผมจะลองไปใช้ดูว่า ซี โฟร์ ใช้ได้ไหม ตายแล้วครับ <laughs> โดนผมยิง เหมือนมันช็อกนะครับ <laughs> โอเค อุ้ย กดได้ครับผม อ้าว อ๋อ บั๊กครับผม มันมี ซี โฟร์ แปะตรงนี้อันหนึ่ง แล้วผมก็เอา ซี โฟร์ เนี่ย วางคืนไม่ได้แล้ว กระเป๋าเต็มแล้วครับ เรียบร้อยครับ ผมทำอะไรไม่ได้เลย แต่ตอนนี้นะครับ มีสิ่งเดียวที่ทำได้คือเข้าไป เอ้า ตรงนี้ก็เดินไม่ได้ เหมือนเป็น อ็อบเจกต์ ขวางอยู่ อ็อบเจกต์ ล่องหน ไม่เป็นไร มีสี โอเค แล้วมีทางเดียวครับ คือผมต้องกลับไปเข้า Trigger Point นะครับ หรือเป็นฉากคัตซีน มาวินมาช่วยเรานะ ไม่งั้นเราไปไหนไม่ได้เลย ปั๊บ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 ต้องไปเข้า cutscene ครับ ถ้าเราเข้า cutscene คือทุกอย่างก็จะเล่นได้ปกติ ผมขอ save ตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ เผื่อได้มาต่อ ป๊าบนะครับ ดูซิ ถ้าผมเข้า Trigger Point ตรงนี้ ที่มันให้ขึ้นให้รูปเมาส์ให้กดนะ ปั๊บ now loading ครับ อ้าว loading เลยคราวนี้ <laughs> เกม crash ครับเรียบร้อย loading อะไรเอ่ย เหมือนกับว่า